Evil Queen แล้วก็ Snow White แห่งประเทศไทย ถ้าเป็นแต่ก่อนเราจะพูดว่าบอกว่าทำดีๆ เราเป็นนักแสดงเราเป็นนักร้อง เราเป็นไอดอลเราเป็นนางบงนางแบบแต่วันนี้เราได้เป็น
เจ้าหญิงค่ะ
เราเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะแล้วก็ทางนี้ก็เป็น villain ของดิสนีย์ด้วย
ค่ะ Villains ค่ะ
แต่เป็นราชินี
แต่เป็นราชินีก็คือก็จะลายไม่ลายไปคิดเอาเอง แต่ว่าในวันนี้เราได้เป็นราชินี
ตอนที่ฉันเด็กๆ ท่านแม่เคยสอนให้ฉันผิวปาก เพราะตอนที่ผิวปากใจเราจะได้ขับขาน จงผิวปากทำงาน ทำเป็นเพลงสุขสันต์
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดผู้ใดงามเลิศในปัตตภี
Snow White ผลงานจากดิสนีย์
ตามหาสโนไวท์
ก็สนุกมากนะ
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แค่หลับตาไว้
มีนาคมนี้
เด็กสาวที่เราควรเป็น แต่ยังดูเขา
มนต์ขลัง
ไม่เปิดออกมา
แห่งภาพยนตร์ จะปรากฏ
ช่วยบอกได้ไหมฉันต้องไปทางไหน
Snow White มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์